คนเคยเห็นไหมว่าร้อยวัน Minecraft ร้อยวันร้อยวันร้อยวันอะไรนักหนาทั้งที่ Stardew Valley นี้ มันเกมอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะจริงๆชื่อนะผม คิด คิด คิดกะ ภูแล้วกันภูหนึ่งฟาร์มฟาร์มก็ เค เอ็น ที เออ ไม่ใช่ ที เอ็น ที Favorite Thing อืม ฟาร์มแล้วกัน farmer สัตว์เลี้ยงผมชอบแมว ชอบแมวนะจริงๆเสื้อมันมี eye color ด้วย มองไม่เห็นเลยงั้นเรามาเริ่มร้อยวันใน Stardew Valley ดีกว่า และทดสอบด้วยว่า ไอเกมเชี่ยเนี่ย มันเป็นเกมดูดวิญญาณจริงหรือเปล่า เออ อยู่มาคืนหนึ่ง คุณตาเรียกหลานไปพบ และบอกกับหลานไปว่า ห้ามเปิดมันจนกว่าเจ้าจะรู้สึกว่าชีวิตนั้นเบื่อหน่าย และหลานคนนี้ก็ได้ไปทำงานในบริษัทโจจ้าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะผม เป็นบริษัททาสนรก บริษัทนรกเลยแหละ ที่ติดกล้องวงจรปิดให้กับพนักงานทุกคน โดยที่พระเอกของเราหรือก็คือตัวหลานนั่นเอง รู้สึกเบื่อกับชีวิตจึงเปิดจดหมายออกมาดู และทำให้ชีวิตของเขานั้นเปลี่ยนไป เช้าแล้วจ้า เช้าแล้วจ้า ในวันนั้นเองที่ผมได้เริ่มเดินทางด้วยรถประจำทางที่มาส่งผมในแถบชนบทของประเทศทำให้ผมได้เจอหญิงสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าโรบิน เธอแนะนำผมว่าที่นี่คือที่ไหน มันคืออย่างไร มันเป็นอย่างไร และ ฟาร์มผมอยู่ที่ไหน และเธอนั้นได้เป็นไกด์เดินนำผมไปที่ฟาร์มของผม และพอผมไปถึงผมก็ไปเจอคนหนึ่งที่ชื่อว่าเลวิส ซึ่งเดินออกมาจากบ้านของผมเอง ผมก็ไม่สงสัยว่าออกมาจากบ้านผมทำไม คุณวางอะไรผมหรือเปล่า แต่ความจริงนั้นไม่ใช่ เขาก็แค่มาตรวจดูอะไรอย่างอื่นให้ดูเฉยๆ เพื่อเตรียมพร้อมกับที่เราจะมาอยู่นั่นเอง เพราะว่ามันเก่าโทรมมาก ถึงภายในจะดูดีแต่ว่าภายนอกนั้นเน่าเฟะ ก็คือรกเลอะเทอะนั่นแหละ ซึ่งนั่นคืองานแรกของผมเองในฐานะ farmer เรามาเริ่มกันเลย วันที่หนึ่ง ผมนั้นวันแรกผมก็ได้เรียนรู้ในการเดินและใช้อุปกรณ์ต่างๆที่เขาเอามาให้ มีทั้งขวาน จอบ เสียม แล้วก็ที่ขุด ซึ่งหลังจากนั้นผมก็ได้ไปเก็บกวาดรอบๆบ้าน เพราะว่าหน้าบ้านผมนั้นเต็มไปด้วยหิน ไม้ แล้วก็ต้นไม้ต้นเล็กต้นใหญ่นานา ซึ่งผมนั้นได้ใช้โฮในการเก็บกวาดของมันนั่นเอง นั้นก็ได้ใช้จอบนั้นขุดดินพรวนดินเพื่อที่จะปลูกต้นไม้ ซึ่งตอนนี้ผมก็รดน้ำรดน้ำทำให้ดินมันเปียกเพื่อจะได้ปลูกเมล็ดผักลงไป หลังจากนั้นผมก็ไปเก็บ ไม้แล้วก็ไปเคลียร์พื้นที่รอบๆให้มันดูเกลี้ยงเตียนให้มันดูน่าอยู่สักหน่อย แล้วผมก็ค่อยมาโค่นต้นไม้อีกทีหนึ่ง แต่ก่อนจะโค่นต้นไม้ผมก็ได้ปลูกพืชพันธุ์ลงไปเพื่อจะนำไปขายว่ามันโต แล้วหลังจากนั้นผมว่าผมไม่มีอะไรจะทำแล้ว ผมก็เลยเข้าไปในเมืองเพื่อที่จะไปสำรวจ และต้องไปทักทายคนในเมืองด้วย เพราะว่ามัน quest ผมก็พลังงานหมดจนผมต้องกลับมานอน แต่ว่าผมนั้นไม่รู้ว่ามันต้องนอนยังไง ผมไม่เข้าใจ ผมเพิ่งมาเล่นเกมนี้ครั้งแรก ผมก็เลยไม่ค่อยเข้าใจว่าผมต้องนอนยังไงกันแน่ ซึ่งผมก็ได้รู้ทีหลังว่าความจริงเราสามารถเดินเข้าไปในเตียงได้เลย โดยที่เราไม่ต้องอะไรทั้งนั้น แล้วก็ได้เวลานอน อ๋อ กูเดินเข้าไปเลย ไม่ไม่บอก ไม่ไม่บอกไม่รู้เลยเนี่ย นอนอีกทีได้ไหม เออเยี่ยมเยี่ยมกูนอนนอนนอนกูนอนอีกที เออพลังงานที่สาม ซึ่งผมนะก็ตื่นมาในวันที่สามเพราะว่าผมหลับไปสองวันเลย ผมตื่นขึ้นมาเจอพร้อมกับหน้าฝนที่มีฝนตกพรำๆผมก็เลยไม่รู้จะต้องทำอะไร ผมก็เลยคิดว่าเราเดินสำรวจแล้วก็ถางหญ้าอะไรพวกนี้ไปก่อนดีกว่าจนผมนั้นได้เดินไปเจอซากปรักหักพังข้างๆบ้านของเรา น่าจะเป็นโรงยุ้งฉางหรือไม่ก็ที่เก็บข้าวเก่าหรือว่าเก็บของอะไรสักอย่าง ผมก็เลย ปล่อยมันไปแล้วกลับไปยืนหน้าบ้านโง่ๆแล้วก็บอกว่า วันนี้ลาไปก่อนนะครับ <laughs> เอาล่ะผมว่าน่าจะมีการล้อเล่นที่ทำจริงขึ้นมา ซึ่งในวันนั้นวันที่สามก็คือผมก็ไม่ได้ทำอะไรครับฝนตกผมก็เลยผมก็เลยไม่รู้จะต้องทำอะไร ผมก็เลยทำอะไรโง่ๆแล้วก็ ทำให้พลังงานเกือบหมดแล้วค่อยเข้าไปนอน วันที่สี่ตื่นเช้ามาผมก็รดน้ำต้นไม้ผมเพื่อให้มันเติบโต แล้วผมจะได้เอามันไปขายยังไงล่ะโอ้โหลูกรักของพ่อโตเร็วๆนะพ่อจะได้เอาเจ้าไปขายโอ้โหเจ้าจะทำเงินให้พ่ออื้อซ่าเลยล่ะลูก มันบอกว่าให้เราเนี่ยสร้างกล่องนะผมซึ่งเราจะต้องวางกล่อง ซึ่งผมมีปัญหากับกล่องเยอะมากๆผมผมทะเลาะกับมันอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงมั้งโอ้โหผมตัดให้เหลือแค่นี้แหละ โอเคเราจะเอากล่องไว้เอ่อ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 ตรงนี้ละกัน ตรงนี้ไง ทำไมกันมึงอะไรกัน ซึ่งในสุดผมก็วางกล่องได้สักทีแล้วผมก็ได้เก็บของสักทีก่อนที่ของมันจะเต็มตัวแล้วล้นออกมาแตกเป็นเพลี้ยหลังจากนั้นผมก็ได้เข้าไปในเมืองแล้วก็ไปเปิดดูสถานที่ต่างๆนะครับผมว่าที่อื่นเนี่ยมันมีอะไรขายอะไรบ้าง ซื้ออะไรบ้างทำอะไรได้บ้าง ซึ่งพอสำรวจเสร็จแล้วผมก็ได้มาซื้อ เมล็ดพันธุ์นิดหน่อย นิดหน่อยจริงๆซึ่งพอซื้อเสร็จแล้วผมก็ได้นำมันมาปลูกที่บ้านแล้วก็ไปขุด เมื่อกี้ผม ขุดดินลมใช่ไหม เช้ามาผมก็ยืนดูผลผลิตผลผลิต <coughs> เช้ามาผมก็ยืนดูผลผลิตเจริญเจริญเติบโตของพันธุ์พืชแล้วก็เตรียมตัวรดน้ำต้นไม้ของมัน เพื่อให้มันเจริญเติบโตแล้วผมจะเอาไปไปขายอีกรอบ <laughs> แล้วหลังจากนั้นผมก็ได้ไปทำลายสิ่งแวดล้อมสภาพแวดล้อมอันน่าสะพรึงกลัวนี้นะครับหลังจากนั้นผมก็พลังงานหมดผมก็เลยจะไปต้องไปนอนแล้ววันนี้วันที่หกแล้ว ผมก็ได้เก็บของเก็บของเพราะว่ามันรกเต็มตัวนะผมตัดไม้จนต้นไม้แทบไม่เหลือ และฟ้าลงโทษเนื่องจากฝนตกซะแล้ว ผมก็ได้เก็บ เก็บผลผลิตทุกๆอย่างที่ผมได้ปลูกไว้ และเก็บออกมาให้หมดเก็บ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 ได้เท่าที่เก็บได้เท่านั้น เก็บได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นแหละ นอกจากนั้นผมก็เอาไปขายเพราะว่ามันจะได้เงินกำไรอื้อซ่าขายมันเลยเยี่ยมเลยแล้วพรุ่งนี้จะได้กำไรแล้วคืนนี้ได้เวลานอนแล้วหรือเปล่า เฮ้ย นี่คืออะไร เฮ้ย มีนางฟ้าด้วย เฮ้ย มี fairy ด้วยเหรอ เอ้ย โอ้เสกให้โตด้วยเยเตอร์ แค่นี้เหรอ แค่นี้นะ แค่แค่นี้นะ เลเวลหนึ่ง progressing บวกหนึ่ง x three something drop seed โอเค บางต้นไม้จะ drop โอเค new crafting receive y โอเค ตื่นเช้ามาผมก็ได้มาเก็บผลผลิตต่างๆให้หมดแล้วก็ทำลาย <laughs> ทำลายสิ่งแวดล้อมรอบข้างแล้วผมก็มาดู quest อยู่ๆ quest ก็สำเร็จแล้วผมก็ยืนดูไฟโง่ๆครับผม ว้าวไฟ ฉัน craft มาทำไม <laughs> แล้วผมก็กลับไปทำลายสิ่งแวดล้อมต่อเหมือนเดิมผมให้โลกนี้มันหายสีเขียวสักที สีเขียวไม่นะ แล้วอยู่ๆก็ level up ในตอนที่ผมนอนเสร็จแล้วผมแล้วก็เริ่มเช้าวันใหม่ในวันที่แปด ผมได้มาทำตาม quest นะผมก็คือไปที่ท่าเรือไปหาคน ไปหาคนให้ไปตกปลา อ้าวเจ้ามาแล้วล่ะในวันฝนตกพรำๆเนี่ยเจ้ารู้เปล่าว่ามันจะไม่มีปลาถ้าเจ้าเก่งจริงเนี่ยเจ้าคงจะต้องล่าปลาเป็นเพราะงั้นข้าจะให้กับเจ้าสิ่งสิ่งนั้นก็คือ เบ็ดตกปลายังไงล่ะเพื่อที่จะให้เจ้าเนี่ยจะตกปลาให้ข้าดูในวันที่ฝนตก ข้าอยากจะเห็นฝีมือของเจ้าเหลือเกินข้าอยากจะให้เบ็ดเบ็ดเบ็ดกับเจ้าแบบฟรีๆเลย อ่าใช่ เป็น quest ที่เกมให้มาข้าเลยต้องให้เบ็ดกับเจ้าถึงข้าจะไม่อยากให้ก็เถอะ ใช้เบ็ดให้ดีๆล่ะ <laughs> ตาลุงแก่นั่นมันอะไรวะนั่นหลังจากที่ผมนั้นได้ตกปลาด้วยความเหนื่อยล้าผมก็ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตเอาจริงๆก็ร้านค้าแถวบ้านนั่นแหละแล้วก็ไปเหมาเมล็ดพันธุ์ทุกอย่างเพื่อเอามาขายนั่นเองนะครับ เหมาจนตังค์หมดเลยแหละ ทีนี้เราก็ต้องเอามาปลูกในวันที่ฝนตกว้าวฝนตกอย่างนี้เราไม่ต้องรดน้ำ เพราะงั้นเพื่อที่ให้ได้แบบว่า หนึ่งคูณสองเราก็ต้องพรวนดินให้ดินมันชุ่มฉ่ำเฮ้ๆได้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ <laughs> หลังจากนั้นก็นอน จบวัน ละได้เวลาตื่นมาทำงานแล้วไอ้พวกขี้เกียจ ว้าว กูไม่เคยเห็นต้นซากุระแถวนี้นะ สงสัยเขาต้องไปสำรวจแต่ก่อนไปขอเก็บของกันดีกว่าเนอะพอเก็บของเสร็จแล้วผมก็ชอบทำอะไรโง่ๆอย่างเช่นแบบว่าตกปลาในบ่อปลาข้างหน้าบ้านเราซึ่งเรียกว่าบ่อปลาไม่ได้เรียกว่าบ่อน้ำดีกว่า ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะติดหรือเปล่า ชอบลองอะไรโง่ๆนั่นแหละเห็นไหมบอกแล้วชอบลองอะไรโง่ๆแล้วก็รดน้ำต้นไม้เหมือนเดิม แล้วก็ไปนอน ตื่นขึ้นมาวันที่สิบทีนี้ก็ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันเหมือนเดิมก็คือการรดน้ำต้นไม้ รดน้ำพืชผัก สวนครัวของเรา หลังจากนั้นก็เลยออกไปสำรวจที่บีชสักหน่อยเนื่องจากเราเคยไปแล้วนะพอไปสำรวจก็เจอสภาพต้องจ่ายตังค์แต่ว่าตอนนั้นไม่แค่แปดบาทเราไม่สามารถจ่ายได้นะผม แล้วก็เห็นเป็น <laughs> แล้วเอาน้ำไปรดกองไฟกูยังชอบเลยแล้วทีนี้ก็เก็บ เก็บของไปขายอีกรอบนึง <laughs> ขายให้หมดขายให้หมดขายให้หมด แล้วทีนี้เราก็จะไปเจอที่ทำงานเก่าคือโจจ้ามาดนะครับผมแหม โอ้มันชื่อมอริส ขอเรียกมอริสกันความจริงมันชื่อมาริสแต่ว่าเรียกมอริสดีกว่าชื่อตัวโกงดีแล้วพอไปดูของที่มันขายแม่งโคตรแพงเลยชิบหาย แพงเกิน มันมันมันล่อซะแพงเลย เพราะงั้นอย่ามาซื้อของในนี้เลยแพงเกินไป แล้วทีนี้พอเราเก็บของมาได้แล้วก็ขายขายให้หมดขายให้หมดบ้านมีอะไรขายได้ขายให้หมด นอนดีกว่า ตื่นมาที่เช้าอีกวันตังก็เพิ่มเพราะว่าขายของทิ้งไปเมื่อวานแล้วก็ตื่นมาทำกิจวัตรประจำวันก็คือการรดน้ำต้นไม้เหมือนเดิม วันวันไม่ต้องทำอะไรรดน้ำต้นไม้ <laughs> แล้วก็ขายของ แล้วก็ไปเอาของมาขายอีกรอบ แล้วก็ไปเก็บของในป่าเพื่อที่จะเอามาขายอีกนั่นแหละ และสำรวจไปด้วย แล้วก็กลับมานอน นอนอีกแล้ววันวันแต่นอนจะไม่ได้ฝ่ามือเนี่ยตื่นเช้าวันที่สิบสองเวลาหกนาฬิกา ก็จะมีหญิงป้าแก่คนหนึ่งมานะครับผมเอาแมวมาให้เรานั่นแหละอ่า ชื่อมารีเน่นะครับแหมนี่สาวอวบสาวอวบน่ารักมาก เอาแมวมาให้เรานะผมเราก็เสือกตั้งชื่อมันตามชื่อเพื่อนเราเพราะว่าเราเคารพเพื่อนวัดเดตัง <laughs> เพื่อนเราเพื่อนเราวัดเดไอ้ตังไร้ประโยชน์ ไอ้ไร้ประโยชน์ไม่มีค่า ช่างแม่งมันเตะออกจากบ้านไอ้แมวชั่ว ว่าแมวว่าเพื่อนอะไรเฮีย หลังจากนั้นผมก็ได้เดินลงมาที่ไหนก็ไม่รู้น่าจะเป็นร้านขายปศุสัตว์ซึ่งเราก็ลองเข้าไปดูเผื่อว่าจะได้ซื้อปศุสัตว์ไปเลี้ยงในฟาร์มยังไงล่ะ <laughs> แต่ดูจากราคาแล้วก็ ไม่น่ารอดเพราะงั้นก็ปล่อยๆมันทิ้งไปละกัน แล้วเราก็ไม่มีสัตว์ที่จะสามารถซื้อขายได้แล้วด้วย เพราะงั้นก็เลยจะต้องไปผจญภัยข้างนอกต่อไป แต่ผมยังผจญภัยไม่หมดนะผมไปแค่ผิวเผินเพราะว่าขี้เกียจเดินง่ายๆหลังจากนั้นก็ได้เวลากลับบ้าน รู้สึกว่าแมวตัวนี้มันน่ารักจริงๆเลยเนี่ยอู้ my god แมวอู้รดน้ำใส่แม่งนอนเงียบไปแล้ว <laughs> ว้า เงียบแล้วเอาหญ้าไหมน้องหญ้าแมวไงรู้จักเปล่ากัญชาแมวอ่ะ <laughs> แมวจะเคลิ้ม เงี้ย ช่างมันเถอะกูก็เริ่มเคลิ้มแล้วกูนอนดีกว่า บ๊ายบายเจอกันใหม่ part หน้าครับผมวันนี้ ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ